สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เรามาพบกับช่องรวยออนไลน์สายลงทุนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ ในส่วนของกระดานเทรดซื้อขายเหรียญคริปโตอันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับ นั่นก็คือ กระดาน Satang pro หรือสตางค์คอปนั่นเองนะครับ วิธีการฝากเงินเข้าบัญชีนะครับ ให้กดฝากนะครับ กดที่เงินบาทนะครับ และกดฝากเงินแบบทันทีนะครับ ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการนะครับ และกดต่อไปนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาถึงขั้นตอนการเทรดซื้อขายเหรียญคริปโตนะครับ ให้กดที่ตลาดนะครับ และเลือกเหรียญที่เราต้องการนะครับ ตรงนี้ผมจะเทรดเหรียญ TRX หรือเหรียญทอนนะครับ สำหรับคนที่ต้องการซื้อนะครับ ให้กดซื้อสำหรับคนที่ต้องการขายให้กดขายนะครับ ตรงนี้ผมจะมารีวิวนะครับ ในส่วนของการซื้อเหรียญคริปโตนะครับ สำหรับคนที่ต้องการซื้อเหรียญคริปโตนะครับ ถ้าต้องการซื้อเลยนะครับ ให้กดราคาตรงฝั่งสีแดงนะครับ ตอนนี้นะครับราคา ที่ถูกที่สุดนะครับ ก็จะเป็นราคา 4.10 นะครับ ให้เรากดที่ราคานะครับ แล้วก็กดสัดส่วน จำนวนเงินที่เราจะ ซื้อนะครับ ตรงนี้ผม เงินบาทได้ถูกใช้ซื้อไปแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการราคารับซื้อนะครับ ให้เราตั้งราคารับซื้อนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ ถ้าเราต้องการราคาที่ถูกกว่านี้นะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะทำการขายนะครับเหรียญคริปโตนะครับ โดยการกดปุ่มขายนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะขายเหรียญคริปโตของเราทันทีนะครับ ให้เรากดที่ราคาฝั่งสีเขียวนะครับ นั่นก็คือราคาที่มีคนตั้งรับซื้อเหรียญคริปโตของเรานะครับ ในราคาที่ ต่ำกว่า ฝั่งสีแดงนะครับ ถ้าเราต้องการขายทันทีนะครับ เราสามารถกดที่ตัวเลขสีเขียวนะครับ แล้วก็กดสัดส่วนของเหรียญนะครับ ว่าจะขายจำนวนเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากขายราคาต่ำนะครับ เราก็สามารถตั้ง ขายได้นะครับ ในราคาที่เราต้องการนะครับ เมื่อเราตั้งราคาที่เราต้องการนะครับออเดอร์จะถูกวางลงไปนะครับและเมื่อมีคนที่ต้องการซื้อราคาของเรานะครับก็จะได้รับเงินบาทเข้ามาในบัญชีนะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเปิดบัญชี Satang pro นะครับก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ด้านล่างช่องนี้ได้เลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่ถูกอกถูกใจนะครับการทำคลิปของแอดมินนะครับหรือว่าของผมนะครับก็สามารถกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดแชร์กดไลค์ให้กับผมได้นะครับ ขอบคุณครับ